ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่อง เอิดสายจกรถแม็คโคซิ่งนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพามาชมนะครับ อู้อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะพี่น้อง ผลงานการขุด ของเรานะครับ สระลูกแรกนะครับ ที่ขุดไปนะครับ ก็ จะเละเทะหน่อยนะครับ เพราะว่ามัน น้ำมันออกครับแล้วมันเป็นดินทรายด้วยครับ นี่นะครับ สระลูกนี้เจ้าของเขา ต้องการความลึกอยู่ที่สองเมตรนะครับ เราก็ขุดเผื่อนะครับ เป็น สองเมตร สิบเซนนะครับสองเมตรสิบ น้ำออกนะครับ อันนี้ เจ้าของจะปู จะปูผ้ายางนะครับ ปูผ้ายางครับ รอบเลยนะครับ ส่วนฝั่งทางนู้นก็ที่แต่ง slope ครับ เสร็จหมดแล้วครับ เหลือแค่แต่ง สระลูกนี้นะครับ แล้วก็แต่งฝั่งนู้นครับ นู่นไกลๆนู่นครับ เอาต้นกล้วยออกนะครับ อีกลูกหนึ่งก็จะอยู่ข้างในกำแพงนี่นะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ เพิ่งขุดเสร็จเมื่อกี้เลยนะครับ โอ้เดินตีน เดินตีนเปล่านะพี่น้อง รองเท้าหายไปไหนไม่รู้ครับ เดินหา โอ้ ตอนเข้านอนก็ถอดไว้ดีๆครับ หายไปข้างหนึ่งเฉยเลยครับ <laughs> วันนี้ก็น่าจะ แต่งเก็บงานนะครับ เพราะว่าสระก็ได้ขุดเสร็จไปแล้วนะครับ นี่สระลูกที่สองครับสระลูกนี้ต้องการความลึกอยู่ที่สองเมตรห้าสิบครับ ก็กดให้ประมาณสามเมตรนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ มีน้ำออกมุมเดียวนะครับ เป็นที่สูงครับ นี่ สระ ลูกใหญ่เท่ากันครับ สเปคเดียวกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะปูผ้ายางเหมือนกันนะครับ อ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่อง เอิดสายจกรถแม็คโคซิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ